สวัสดีสวัสดีทุกท่านในวันนี้กับ Phylummaster Channel นะ เนี่ยเรามาอยู่ในโปรเจกต์ใหม่กันนะ โปรเจกต์ Hardcore กันนะครับอืมใช่ โปรเจกต์ Hardcore ของเรานั่นเอง ใช่ใช่จริงๆนั่นแหละเอ้ย อะไรวะ โอ้ยมาติดเราตรงนี้ ซึ่งผมก็ทำการสุ่ม seed มาเรียบร้อยแล้ว ใช่ มา ส่วน part ที่เราใน part ครับ Special Survival part ที่สิบผมก็ขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ตรวจสอบดีๆว่า เออ ว่าไอ้มันมีเสียงไม่มีเสียงนะ ใช่อันเนี้ย ขออภัยจริง นะครับ ก็คือผมก็อัดคลิปเสร็จก็ไม่ได้ตรวจอะไรเพราะคิดว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็มาดูอีกทีก็ ไม่รู้ทำไมมันถึงปิดสงสัยผมจะเปิดเสียงไอ้นั้นจนสุดก็เลยปิดอัตโนมัตินะ คือต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งต้องสมดุลกันนะครับ คือถ้าเกิดเปิดเสียงของลำโพงของไอ้เนี้ย เออก็ มากเกินไปมันก็จะปิดอันนั้นโดยอัตโนมัติของเวลาอัดคลิปนะครับ มันจะปิดอัตโนมัติแล้วผมก็ แล้วผมก็เคยคิดหน้าอย่างนี้ แต่ว่าผมลืมไงใจไหมก็แคปไปเลยอย่างนั้นก็รีบๆอัพไปขออภัยจริงๆนะไม่มีเสียงนะครับ ก็อืม อย่างนั้นแหละไม่มีเสียงใช่ อือหือดูตัดไม้อย่างเมามันมาครับได้ถึงใกล้เวลาเลิกตัดไม้แล้ว มาครับไปไม้มา เออแล้วก็เอ๊บ นะครับ นี่ดูได้ achievement อีกแล้ว achievement อีกแล้วเดี๋ยวเราสร้างบ้านใต้ดินก่อนดีไหม ก็ดีนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาสร้างบ้านใหม่กัน ก็ hardcore เป็นสิ่งที่อันตรายนะ ก็ต้องอยู่อย่างพอเพียงตอนนี้ นะครับเราอยู่อย่างไม่พอเพียงไม่ได้ตอนนี้ ต้องอยู่อย่างพอเพียงนะมา hardcore นะใช่ ต้องยอมรับความเป็น hardcore นะครับตอนนี้ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้คือเป็นคล้ายๆเกาะแต่ไม่ใช่เกาะครับ เอ้ยเอาไปเออ นับก็ขุดเป็นบ้านเราแล้วกันนะ ครับขุดเป็นบ้านเราอันนี้ เออโอ้เจอของได้ดีด้วย เจอของโคตรจะไม่ดีครับ คือเดี๋ยว ผมไม่ค่อยอยากจะเจอนะ ผมขุดไปอีกก็ได้ เออ ประมาณนี้นะ จะเป็นบ้านเรานะตรงนี้ จะเป็นบ้านเรา ก็ไปสามคูณสามก็จะพอดีที่ผมคำนวณไว้นะ คือก็จะพอดีอะที่ผมคำนวณไว้ แต่ทำไมต้องมาเจอบล็อกสีขาวด้วย ใช่ไม่อยากเจอเลยบล็อกสีขาวอะเป็นบล็อกที่ผมเกลียดที่สุดเลย เนาะ โอ้คลิปนี้ก็ฐานที่มั่นเริ่มมีแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ก็เป็นซีที่ดีนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ใช่ เออ ไม่รู้จะทำอะไรคลิปนี้ มันไม่รู้จริง ทำอย่างสิ่งที่เป็นเหรอทำในสิ่งที่อยากทำเหรอครับไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ต้องขุดไอ้อะขาวๆแดงๆเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทำไมต้องมีด้วยขาวๆแดงๆมันแทบไม่มีประโยชน์นะครับผมว่าแค่เอาต่อบล็อกได้แค่นั้นแหละ นะครับก็ต่อบล็อกได้แค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ไร้ประโยชน์เลย ใช่ไหมครับ hardcore เนี่ยไปเออเราต้องเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะ ประมาทแป๊บเดียว อาจจะได้ลงนรกเลยก็ได้นะครับไม่อาจจะได้ตายทันทีซึ่งเราก็ไม่รู้จะตายตอนไหนเนาะใน hardcore เนี่ยใช่ ไม่รู้จริงมันจะตายตอนไหนเนี่ย อ่า รู้สึกไม้ก็น่าจะพอนะสำหรับเออ หลายๆอย่างนะครับ สำหรับหลายอย่างหลายๆอย่างนะครับอันนี้ ใช่ครับหลายๆอย่างนะครับ เออ แล้วก็มีอันนี้ โอ้โหดูมา อิชิเมนก็ทำอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้ เดี๋ยวขอไป อันนั้นก่อนแล้วกันทำเป็น ระวางโต๊ะข้างในกันนะครับ ตรงเออตรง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 นี้กัน แล้วก็วางอันนั้นไว้ตรงนี้ นี่ อ่ะแต่แล้วโอเค ต่อไปก็คราฟเอ่ออันนั้นนะครับ คราฟเป็นอันนั้นไว้สองอัน ก็ใช้สองอันเลยนะครับคราฟไปสองอันไว้ เออวางนี่วางนี่โอเคดีมากเดี๋ยวเราผมขอไปตัดไม้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ไม้เราผมจะทำเป็น hardcore เอ้ยมันจะทำเป็นนา charcoal เพราะตอนนี้เรายังไม่เจอ coal ครับปัญหาคือต้องการแสงสว่างสำคัญมากในนี้ตอนนี้นะครับ แสงสว่างเป็นสิ่งสำคัญมาก ใช่ ซึ่งผมมันจะ cast นะทีมผมเตสไอ้ทีมฟอร์เตสเนาะแต่ไม่นานหรอก อืม ใช่ไม่นาน ดูดิดูดิตัดไม้ก็ ก็ไม่ต้องการมากครับตอนนี้ก็ใช้อย่างพอเพียงไปก่อน รู้สึกว่าช่วงนี้คอมผมกำลังแรงอะไม่เข้าใจเหมือนกัน ช่วงแรกๆอะใช้คอมก็เล่นมาครับ cast ไปก็ lag ทำไมตอนนี้ไม่ค่อย lag แล้ว อาจจะพอเล่นไปเล่นมาก็ชินมั้งคอมมันคงจะปรับได้อะไม่รู้จะไม่รู้ทำไม เออมันมันมันไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์นะพวกเออมันปรับเองได้ไงวะ คำถาม เออเดี๋ยวเออปิดตรงนี้ใช่หรือเปล่าเออเนี่ยปิดไว้ใช้นี่ปิดดีกว่า อืม เนี่ยผมขอทำเป็นสักอันนี้สักอืม สิบสิบสองอันแล้วกัน สองอันนะครับ มาครับใส่ไป เดี๋ยวผมทำการคราฟนี่ก่อน นะครับ โอเคมาได้พอเราได้แล้วก็เออเก็บไอหินยังใช้อยู่ หินแล้วไม้ดินยังใช้โอเค นะครับ ก็รอเท่านั้นเอง ระหว่างที่รอก็ทำการขุดเหมืองรอนะ อันนี้ทำการขุดเหมืองรอแล้วกัน ยังยังไม่เจอแกะหรืออะไรนะครับตอนนี้ ไอ้ลืมสร้างประตูบ้านเลยจะปล่อยเป็นอย่างนี้ได้ไงเออสร้างประตูบ้านนะพวกไม่สร้างทีลำบากเลยนะ ประตูบ้านเราก็ค่อนข้างไม่ดีประตูบ้านที่ทำมาจากไม้ดำไม่ดีนะรู้ว่าทำไมเพราะว่าเวลาเราไม่เห็นอะไรมันจะไม่ดีนะครับคือเปิดมาที creeper ระเบิดก็ รู้เรื่องเลย นะครับซึ่งการเล่นนอกรอบผมจะยกเลิกนะอันนี้เพราะมันโหมด hardcore เนอะถ้าเกิดว่าอยู่ดีบอกว่าตายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยิ่งเป็น hardcore นะครับซึ่งไม่สามารถเกิดใหม่ได้ นะใช่เป็น hardcore เกิดใหม่ไม่ได้นะครับถ้าเกิดใครไม่รู้ก็จำไว้นะครับ ว่าเป็น hardcore เกิดใหม่ไม่ได้นะครับตายแล้วตายเลยเกิดใหม่ไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องสนเรื่องของครับ hardcore เนี่ย เพราะว่าถ้าของตกทีก็ อืมไอ้ถ้าเกิดว่าตายก็ก็คงจะเพาะของตกทีครับ เดี๋ยวทำอีกอันแล้วกัน เดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งครับ เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุด สิบจุดสองนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ อืมมา ได้ยี่สิบอันพอดีเลย ผมมาตัดไม้เพิ่มก่อนดีกว่า ผมเอาว่าปักคอไปด้วย ผมปักคอไปด้วยดีกว่า ปักไว้ ปักไว้ โอ้ไม่ไม่มันมืดเร็วเลยทำไมทำไมมืดเร็วเลยพวก ไม่มืดเร็วเลย สว่างปะสว่างยังเออ อาจจะสว่างแล้วนะครับตอนนี้ โอเค ก็พอใช้ได้ตอนนี้ ตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้ก่อนถ้าเสียงแหบก็ขออภัยจริงๆอันเนี้ย มาอาจจะทำการลงดันเร็วนี้ได้นะครับทำการลงดันนะ อือหือดูไม้ที่ตัดได้ ผมต้องเอามาทำชาโคนะ อันนี้สำคัญจริง นะครับ ถ้าถามว่าไอหินที่มันเก่าๆอ่ะ เนี่ย ที่เห็นเมื่อกี้คืออะไร คือมันเป็นซากครับ ไม่รู้ซากอะไรเหมือนกันที่มาคราฟสร้างมา ให้มันเหมือนจริงนี่นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมนะ อ่า ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเหมือนกัน รู้สึกว่าท่านผู้ชมคงจะเบื่อไหมครับแล้ว ใช่ ผมก็เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกัน ฉะนั้นจะลองไปเล่นอื่นบ้างนะ เออ ก็อาจจะใช่งั้นก็ได้ เออก็ทำชาโคเพิ่มสักสิบห้าอัน ราคาเป็น เอ้ย ลืมอาหารเลย ลืมอาหารไปสนิทเลย อะไรวะ ลืมอาหารไปสนิทเลยในโหมดนี้อาหารยิ่ง สำคัญเหมือนกัน ลืมอาหารเลย ไม่มีอาหารให้กินด้วย เอาไงดีครับเนี่ย จะปลูกข้าวดิ ไอ้ปลูกข้าวผมก็โตไม่ทันนะ รู้สึกไม่มีน้ำเท่านี้ เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดี ผมขอสำรวจข้างนอกก่อนแล้วกันนะ เผื่อมีเออ สำรวจหาสัตว์ประทังชีวิต ครับลืมคิดถึงเรื่องนี้เลย มา เลยมีแล้ว กระต่าย โห เป็นสัตว์ที่คายเอาอะไรวะเนี่ย ไม่ตายเร็วขนาดนี้เลยเหรอกระโดดตายเลยเหรอ ฮะ หรือว่ามันโดนเราตีหนึ่งรอบก็ตายแล้ว อ่ะ ช่างเถอะนะครับ ก็ฆ่ากระต่ายก่อนตอนนี้ เรายังไม่อยากจะเลี้ยงมันมาก เอา ฆ่ามันเร็วมากครับกระต่ายเนี่ย บางอันก็ไม่ได้เดือครับ คือได้ฆ่าไปก็ อืม สูญเปล่า คือไอ้ที่ใช้ขวานตีก็ อืม สูญเปล่า ถ้าเกิดจะฆ่ากระต่ายคนจะใช้อะไรที่เร็ว ขวานน่ะ ขี้มันจะน้อยนะ เอ้ย ขี้มันเยอะครับ แต่ว่าความเร็วในการตีมันน้อย นะครับ เดี๋ยวผมไปหาอาหารกินก่อน โอ้โห มา เลือด เออผมจะทำการเล่นนอกรอบแล้วไปนั้นแล้วกัน ไม่เดี๋ยวคงทำทำข้าวมาละอาหารประทังชีวิตเรา มาตัวหนึ่งสองตัวโอเค พออยู่ได้ครับช่วงนี้ โหรู้สึกว่าเยอะพอสมควรนะ ทำเป็นเกาะเหล็กก็ได้นะครับเนี่ย อันนี้ไงทำเป็นเกาะเหล็กก็ได้ เออ มาครับรีบๆค่ายหมดเลยดีกว่าครับ ใช่ค่ายหมดจะเป็นการดีที่สุดในโลกเลย อืมเอาตีมาอืมไป ไปไม่ตีอ่ะตีเดี๋ยวนะ มาครับมาได้แล้ว รู้สึกว่าการไฟใน หนึ่งจุดสิบจุดสอง จะค่อนข้างยากครับ เพราะว่าสามารถควบคุม damage ได้ตัวนี้ ซึ่งจะไม่เหมือนใน หนึ่งจุดแปด นะ เพราะว่า หนึ่งจุดเก้า ไปนี่ก็สามารถควบคุม damage ได้อย่างเงี้ย นะครับ จะไม่เหมือนกัน ใช่ ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมขออย่างนี้ก่อนแล้วกัน ไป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 เดี๋ยวขอตัวหนึ่ง เอ้ยไม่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 อยู่อย่างนี้ก่อน อันตรายตอนอันตรายตอนกลางคืนอ่ะ เอ่อ อันตรายจริงเนี่ย นะครับ อันตรายจริงจริง เดี๋ยวหาที่อยู่ที่อยู่หาบ้านไม่เจอ อันตรายที่นี่ครับ อันตราย ถ้าตายทีก็รู้เรื่อง รู้เรื่อง แต่ยังไม่อยากจบใน part แรกเลยนะครับ ไม่ใช่เขียนมา part แรกก็ตายละ เออ ก็มันดูเราไม่เก่งไงไม่รู้ นะ เอาอยู่ไหน บ้านเราอยู่ไหน บ้านเราอยู่ไหน ลงอ๋อนี่ เร็วๆ ซอมบี้หรืออะไรยิ่งเยอะนะ ที่ creeper ระเบิดบ้านนะ เฮ้ย เป็นอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันโบไม่โหลด ทุกท่านเห็นนะเมื่อกี้ เห็น creeper กดเกิดต่อหน้าต่อตาเลยอะนะ อย่าบอกข้างในนี้ ยังไม่ได้ปักท้อเลย ลืมไปนะครับ รีบๆปักเลย โอเค ปักทอเรียบร้อยแล้ว มา ใช้ได้ เออ ไงปักเอาไป อือหือดู อะไรก็มีเนื้อประทังชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มากเลย เออเอาเป็นทำเป็นเกาะ เอ้ยทำเป็นเกาะอาเกาะหนัง นะครับ แล้วก็ทำการใส่มาเลย เอ้ย เดี๋ยว โอเค มาได้ละ เอาอาหาร อาหารมา อาหาร ตีมเผาเลยอาหารมา เผาอาหารใช้เนื้อสองอัน โอเค ผมจะคราฟเตาเผาเพิ่มดีไหมคราฟเพิ่มเลยกัน ต้องการอาหารมาก อันเนี้ย แต่ในอนาคตคงจะต้องใช้อาหารอย่างนี้นะครับ ก็ต้องใช้อย่างเงี้ย อืมมาคลิปนี้ก็ใกล้จบเรียบร้อยแล้ว เอ่อ สำหรับ มา มาครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับเพื่อนคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย